อยู่กู ระเบียงอยู่ห้องข้างกูเลยห้องข้างกูนะระวังกัน
โทนี่ทางขึ้นวันเวเดี๋ยวกูขึ้นทางอื่นให้รอก่อน
กูขึ้นหลังคากูขึ้นหลังคาให้
เออมันโดด จะไปถามฉัน
กูขึ้นหลังคาอยู่โทนี่รอเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวรอ
เอออยู่บันไดชั้นหนึ่งอ่ะ
กูมาละ
เฟลขึ้นหลังคาอยู่นะเพราะนึง
กำ บันไดชั้นสอง เฮ้ยเจ็บมากเจ็บมากลูกซองเต็มตัวเลยเฮีย
น้องตาย โอ้ย คืนนี้โทนี่จะเปิดเพลงไหมคนดูถามโทนี่
ไม่วันนี้พอได้อยู่ไอ้เฮีย
<laughs> เมื่อวาน
แต่เกมแอบตึงเล็กน้อยเฮียวันเนี้ย
มันดูเออเดี๋ยวเฮ้ย
หมูหยองขาดกี่แต้มแล้วตอนเนี้ยขาดกี่แต้มแล้ว
หนึ่ง
โอ้โหพี่คิวชุดพี่อย่างเล็กเลยว่ะ
จริงชุดเนี้ยต้องจัด
ผมมีอยู่
ทำ บูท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 
บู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 
ได้อะไรอีกเนี่ยเฮีย
บูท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 
บูบูนาบูบูนา
ฝากด้วยนะ ไอ้เชี่ยมันยิงกดทุกหน้าต่างกูเลยเชี่ยมันได้ปืนโคตรไวไอ้ตัวเอเคอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเจอตัวได้ปืนไปแม่งยิงกดไอ้เหี้ยบอกเลยไม่ได้วิ่งอ่ะไอ้สัตว์ถ้าแม่งยิงกดทีนึงอ่ะ
เออ เชี่ยแล้วแม่งยิงโคตรแรงไม่มีเกาะ
เอ้ย พี่เก่งพี่เก่งให้มาเอาค่ากินน้ำมาให้อ่ะหนึ่งแบงค์เท่าอ่ะ
หนึ่งแบงค์เทา
กินน้ำจิบจิบจิบน้ำให้ชื่นใจก่อน
คืออันนี้กินน้ำอย่างเดียวเหรอ ยังไม่ได้ฆ่าไก่เหรอหือ
อืม อืม
ไม่แล้วใครได้
พี่ได้เราเล่น
ฮะ
เหมือนกัน
ห่างกันโอเคเขา อู้จี้บอกเกียบอู้ยังไม่ได้ไก่เนี่ยพี่ขอบคุณมากพี่
อะไรนะอ๋อพี่เก่งพิมพ์มาว่าให้น้องเวฟคนเดียวครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว พี่เก่งเขาเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เหมือนหมูหยองหมูหยองจะบิเก็บไว้คนเดียวเลยดูดิ วันนี้เวฟต้องเปิดเพลงแทนแล้ว
อะไรเองเอา 2,000ไปคนเดียว พี่ยังไ
ไอ้เหี้ย
เออ
ม่
ไอ้เหี้ยปยาน่ะนะไอ้สัตว์
ฟาร์มเลยเนี่ย
โคตรแม่มึง แล้วแม่งมีหน้าบอกว่าโอนแล้วโอนแล้วด้วยนะไอ้เด็กเหี้ย
I got supplies.
มันจะพาวหาแม่มึงเหรอครับไอ้เหี้ยปยา
มึงนั่นแหละหมกเม็ด
ไม่โมกไอโฟนเลยนะ
I got supplies.
ตรงกระเป๋าหนึ่ง
อาร์ตพอสอนนี้มันพอสออาร์ตน้องเอ็มโฟเอ็มโฟอะไร
ก็ไม่เหลือให้เล่นไงผมได้แล้วผมมีอักแล้ว
เก่งทำไมพี่น่ารักได้ขนาดนี้พี่ จ๋า
ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม คือใจมันเต้นเต้นเป็นเช่นว่ารัก
มันกลางอะไรล่ะมันทำไมต้องกลางอ่ะ
เหี้ยเอ้ยยังกิวกูเหี้ยค้างอยู่เพียอะไรเนี่ยยังกิวกูเริ่มเพียแล้วเนี่ย
อ๋อ สี่ใบเทาเข้าที่โทรแบ่งครับแบ่ง ไม่เข้าวันนั้นไม่แบ่งนี่มองหน้ากันไม่ติดนะแน่นอนอ่ะวันนั้นอ่ะ
<laughs>
สี่ใบเทาอ่ะ
ดีนะโทนี่ยังน่ารัก
แบ่งอยู่แล้วครับ
พี่เปิดเพลงแล้วตามเมื่อกี้ใช่เหรอ
ด้วยกันเนาะ
เหมือนเปิดเพลงอะไรอ่ะ
เปิดถูกเพลงแล้วน้องไอ้เหี้ย
ผลประกอบการเป็นไงไอ้ค้างอยู่เพีย3ค้างอยู่เพีย4ไอ้ยังไม่ขึ้น3เลย ไอ้ ไม่ต้องถามพี่กิวเว้ยว่าพี่กิวอ่ะอยู่เพียอะไรอยู่ไอ้กูเห็นตายบ่อยชิบหายเลย เผลอๆนี่กูขึ้นไปเพีย3 นี่อยู่กับพี่กิวเลยเนี่ยเพีย3เนี่ย
กูเล่นจนปวดข้อมือเนี่ย กูยังไม่ไปถึงไหนเลยนะกูต้องทา Counterpain แล้ว Counterpain อีก ข้อมือกูจะระเบิดอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่สโคบอ่ะเยอะเดี๋ยวมันกูรั่วได้ไหม
ปกติกูลงตีมไปกูต้องนั่งเล่นวาโลหน่อยเดี๋ยวนี้กูเล่นไม่ไหวแล้วไม่งั้นข้อมือกูระเบิด
โอ้ย
ไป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 
เหลือกี่ชั่วโมงอะโอเคได้อีก3ไก่เว้ย
ใช่เกมนี้เกมหน้าแล้วก็เกมถัดไป มา
ปามีหวัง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 
โฟกัส กูขอขึ้นตึใครเอาคูณสี่ป่ะ
เอา
ทำไมมึงเล่นหนักไม่ใช่หรอ
แต่กูไม่มีสโคปเลยไง
ได้แต่กูเอา4มึงเอา3
โอเค
ป่ะมีรถไหมมี
อ๋อใส่สาม
โอ้โหไอ้เหี้ยมอไซค์
เดี๋ยวคนไทยเกี้ยง
โอเค
<laughs> เป็นไงบ้างคันนี้ ดับสามบนรถเลย
พี่กิวพี่ไปไหนเนี่ยพี่กิว
คูณ3ในรถ เปิดเพลงเหรอ
พี่ทิ้งผมไปไหน
บีเข้าเส้นเลยเออมีกู
โอ้ยเหี้ยมาเว้ยพี่หมอก
ไปด้วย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 
ไอ้แว่นไปคันนู้นเนี่ย ขอ first aid หน่อยดิมาไม่เจอ
เอาไป
first เลย
เอาให้น้ำไปด้วยเอา เยอะเยอะเยอะ
ให้ไปกี่อันอะ
ใครเอาเน็ตมาเน็ตกูมีเยอะนะ
เมื่อกี้ให้ไปกี่อัน
ให้ไปอันเดียวประเด็นอะ
เอาอ๋อไม่เอา
เน็ตกูมี 6ใครเอาไหม
ไม่ใช่เอ้ยหัวเปิด
เอามา
ไม่เอามีสี่
เอามาลูกสองลูกพอ
มีอันแว่น
มีแค่สองลูก
อ่ะเอา2คนละ4
โอ้โทนี่จีหอยยังสำเร็จไปกี่ challenge ละ ได้พี่ ประวิตรไป800แล้วเหลือพี
ไม่ขับไม่มีชนวันนี้ไม่มีชนกันเองแน่นอน
่ พลตี พี่พลตี400แต่ยังไม่ได้พี่พลอยของฮีเวโอมาแล้วส่วนตอนนี้ล่าสุดเลย พี่เก่ง
เก่ง
1,100กินไก่ไม่สนคิว ไอ้เชี่ยบ้านเนี้ยบ้านเราอ่ะก็สุดแล้วพี่เว็บบ้านเราอ่ะ กูเห็นตอนคนอื่นแข่งให้เข้ากลางวงนั้นไหนเฮียตอนกูไปเล่นนะไอสัตว์ออกเอาออกเอา ออกไปหาใครออกไปหาEAสัตว์
ผลประกอบการวันนี้ ค่อนข้างดีถ้ามันขึ้นเพเลตเนี่ยจบขึ้น
โอ้
เดี๋ยวกูคิดว่ามึงจะไม่ลง
<laughs> ลงเฉย
เอายาไหมเนี่ยมึงอะดรอปให้ละ
จบขึ้น Legend
มีแล้วอันหนึ่งเอาอีกอันก็ได้
ถ้าจบวันด้วย Legend มันจะเป็นผลประกอบการที่โอเคไม่แย่มี buggy เหลือ
โอเคเอา
เอาไปไหม
เช็คบ้านนั้น
ลงรถมีคนกด
ได้ไหม เดี๋ยวโทนี่ไปเช็คไป
บ้านมีคน
กระตุกนะกูกระตุกนะ
เฮ้ย buggy ขับซ้าย
เฮ้ย
สอง
เฮ้ย
ท็อปบอกไหม
ไปทางพวกมึง
เฮีย
ไม่ร่วงวะเจ็บจัดเลย
กูยังไม่โดนเลยว่ะขอโทษ
วนจอดวนจอดแน่นอนวนจอดแน่นอน
โอ้โห หัวตัว
จอดจอดบ้านกู
เฮ้ยจริงมันทำไม่โดน
บ้านกูกูรออยู่ชั้นสอง
บนบ้าน
สวยมัน ไม่
ไอ้เหี้ย
มันลูกมั่วใส่เฮียเหรอ
ไม่มึงอ่ะชนกูกูกำลังจะสะบัดยิง
<laughs> ไม่ผมจะชนมันมันชนไม่โดนวะ
ชนกูเลยเหี้ยตัวลอยเลย
เดี๋ยวกูเช็คบ้านกลางวงให้ไอ้ที่แต่มันกระตุกชิบหายแล้ววะ
สวยสวยไอ้พวกเศษนี่แม่งทำให้แรงลบเยอะเว้ย
ไอ้บ้านกูไม่โดนจอดเลยวะทีม
เข้าดิเข้าดิเข้าดิ ไปหาเรือเรือนนะเพื่อน
ไม่มีคน เรือเลื้อนเหรอเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เออกูไปหาเรือเรือน
กูเข้าบ้านก่อนแล้วไอ้เหี้ยพี่เก่ง 1,000กูต้องของกู
ไม่มีว่ะ
เอ้าทำไมเป็นอาร์คแดงวะเหี้ยตายโน้
แป๊บนึงคนนี้ต้องหันหัวออก โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยพี่เก่งพี่เตรียมเสียเลย 1,000พี่เตรียมเสียแน่ 1,000ไอ้เหี้ยวงผมด้วยโห
พับมือก่อนไอ้เหี้ย โหลดมือหมดแล้วครับ โอ้ยกลางอก
หวังเกียบเลยวงหวังเกียบ
ไอ้เหี้ยครั้งที่แล้วก็แบบนี้แหละตัดแตกที่สามเว้ย
<laughs> วงผมเนี้ยแหละหวังเกียบ
เขายังจะทำกับ challenge เราอยู่ไหมเนี่ยคนอื่นที่ไม่ใช่ไปเก่งเนี่ย
พี่เก่งบอกว่าให้ไปแล้ว1,000ไม่ให้แล้ว
อ้าว
ใช่ไหมพี่
แปลก
กูพูดเล่นกูพูดเล่น
เดี๋ยวกูดักก่อน ไอ้เหี้ยลายซ้ายเนี่ย ไอ้รอริมน้ำเลยขึ้นหลังคาหน่อยรอริมน้ำเลยมาแน่
กูกระตุกอะระวังลาย
ๆกูมีมอท่า
ระวังลายข้างหน้ามีคนมา
ใครขับเข้าหลุมมึงบอกกูเลยกูยัดมอท่าให้
เออผมรอลายนั้นอยู่ กูเล่นกำแพงบ้าหน้าเป้าอ่ะรอแบบมันขับมากูใส่เลย
น่าลืมน้ำเลย
ปยาไม่จบไอ้เหี้ยปยามาอีกแล้วเหรอ
เล่นหินเดียว
ไม่น่านะ
เฮ้ยมีคน
อืม
บ้านบน
ไม่ใกล้กว่านั้นวะกูได้ยิน
เสียงบ้านบนบ้านบนบ้านบนชัวร์
หรือว่า PMGC มันจะเอาเข้ามาวะมอท่าเอ้ยรถมาหน้าบ้านกูหน้าบ้านกู
อุ้ย โอ้โหเหี้ยทิมว่ะ
มีคนปลดระวังมันทิ่ม
ทิมแล้ว
เจ็บตัวนึง ตัวทิ่มอยู่นู่น
เจ็บเจ็บเจ็บ สวยหมดไอ้ยี่เหลือแต่เศษไอ้เหี้ย
ฆ่าตัวตาย อุ้ยเหี้ยนี้ปืนโคกกระสุนโคตรเยอะ
เก็บไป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 มึงได้เล่นแน่
ไอ้แค่ของมันไม่มีที่อะไรเลย
ไอ้เหี้ยมันทิมลายแม่งจีเนียสนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
คิดไม่ถึงนะเว้ยในแข่งอ่ะ
ศพนี้ศพนี้ของเยอะ
หวยนะแล้วถ้าพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปหาเลขที่มาทั้งหมดเลย
ไอสัตว์มันไม่เช็คเลย <laughs> มันส่องมาเลยอะ
ถามคิวยังจ่ายได้เลยโอ้โห
พี่กิวไปไหน <laughs> ล่วนหล่นดีครับ
จ่ายละ 1K ชิว
พี่กิวหล่นดี
ผมลุกสู้เลย
เฮ้ยกระตุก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 
ผมรักพี่
มึงว่า PMGC มันจะเอาเข้าปะ
กระตุก เอ้ยกระตุกเหมือนฝั่งนี้มาเลยอุ้ยเหี้ยเครื่องกูแทบค้างเลย
มอท่า
ไม่น่ายังไม่น่าเอาเข้า
ปีหน้า เราเข้าปีหน้า
รู้เรื่องอะไรอะพูดก่อน
กระตุกมากเลยทางเนี้ย
เอ้ยโอ๊ยกูไป
ที่โคตรกระตุกอะเมื่อกี้ผมมันจอค้างอะ รถซ้ายรถซ้ายไหน
เอาบนเขาบนเขา บนเขาคอรี่บนเขาคอรี่
รถซ้ายอะไร
เฮ้ยไม่ใช่พี่หมอกพูดผิด
เขานี้ปะ โอ้เห็นอะไรละ
ยิงยางกูแตกเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยลมเข้าตาใช่ไหม แถบตา
ที่ให้สี่โอเคป่ะ
มันมีเรือเรือนดะ ตรงเนี้ย
ไม่อยู่หลุมกันอะ
พี่มีหกพี่ให้สี่เอาไหม
สโมคขึ้นยับยับเลยพี่ ผมไปเติมกระสุนก่อนนะ
คนที่ขายากๆ
ยิงมอท่าเข้าไปแต่บอ
ยิงได้ยิงได้ยิงเข้าไปเลยโทนี่ในสโมคอะยิงเข้าไปเลยยิงเข้าไปเลย
รอ
กระสุนมันเยอะไม่ใช่เหรอ
รอเข้าหลุมก่อนก็ได้นะ
มันมีเรือไม่ใช่เหรอถ้าพี่ยิงเข้าไปก่อนไอ้ถ้ายิงเข้าไปก่อนนะ
คนเยอะคนเยอะ
ไม่เรือเรือนอยู่นี่เรือเรือนอยู่เอ้ยมันต้องเข้าวงนะ
โหไกลเกินวะ
เรือเรือนมันยัง
ไม่ยิงได้
ไกลเกินเนี่ย 300 เมตร
อยู่ดีนี่ ไม่ได้เหรอ
ไม่ถึง ได้หรอ
ขึ้นออกแล้ว
พอได้มันเล็งไกลๆได้
เขาต้องออกแล้วเขาต้องออกแล้วเขาต้องออกแล้วโทนี่
อ๋อมันเล็งได้ไกลอยู่นี่หว่าแต่มึงต้องมาให้กู เพิ่งรู้ไอ้เหี้ย
เหมือนไม่ได้ออกลายเนี่ย เหมือนไม่ได้ออกลายริมน้ำ
ไม่ริมน้ำเออ
กระสุนเก็บหมดอย่างพี่ตัวเราเจ็บอะ
คุณสนับบัตรแล้วเหมือนกัน
ยังนะ เอาตัวนั้นไม่มีตัวนั้นไม่มีเฮงตัวนั้นของน้อย
โอ้โห เฮ้ยรถขับกลางทุ่งโทนี่ขวาขวาขวา
ไอ้ตัวหน้าบ้านกู ตัวหน้าบ้านกูอะของเยอะ
ขับไปแล้วขับไปบ้านนู้นแล้ว ไอ้เหี้ยวงนี้ไม่เป็นเหี้ยอะไรวะที่ตอนแข่งเนี่ยเข้าจังไอ้ที่บ้านนี้สัตว์พอเล่นจริงแม่งออกออกออกไอ้เหี้ยทีกูอยู่แม่งก็ออกออกออก
แต่ไม่ค่อยมีใครมานะเว้ยมันชอบไปฝั่งมาฟ้ากันนะ
รถมาถนน
โอเคมันขับรถไปเลยบ้าน
เหี้ยเครื่องครับค้าง
โอ้หลากู
ไอ้เหี้ยมันชนต้นไม้มันรอดได้ไงวะ
มีน้องอีกมีน้องอีกเยอะเลยเยอะเลยเยอะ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 
ไอ้หลุมมาหลุมมา
หลุมมาหลังมาแล้วตัวนี้ก็เยอะ
ขับไปริมเลว่ะจะเข้าเฟอร์รี่
รัดมา ไอ้เหี้ยกระสุนก็จะหมด
รอเหี้ย
หลุมมานะ
มึงไปไหนแล้ววะไอ้ตัวหลุมอะ
หลุมเมื่อกี้ ยิงเมื่อกี้ละ เขาก็มี
อุ้ย ใครยิงอะไอ้สัตว์ โหไปนู่นเลยว่ะไอ้เหี้ยตัวดาเซีย สุดขอบสะพานเลย
ฝั่งลานโล่งจะมีอยู่ปะ
ฝั่งไหน
ฝั่งที่ตีแรกหมูปะ
ตีแรงหมูตรงนี้อะนะ
เออ
มันคนขับไปแล้วอะดอมนั่งสามด้วยไอ้ตีเขาอะมันคือตีเขาที่ขับไปอะนั่งสาม
อ้าวเรือเรือนเพิ่งโหลดไอ้เหี้ย เรือเรือนเรือเรือน
กระสุนกูจะหมดอะดิ
รถจะระเอ้ยรถมันจะระเบิด กระสุนกูจะหมด
ในหลุมไม่มีแล้วใช่ปะ
น่าจะออกไปริมน้ำที่ไอ้โทนี่บอกอะ
รถมันระเบิดเว็บอยู่ตรงนั้นเลย
ริมผา
โดนในเมืองจริง
มันวิ่งเข้าไปแล้ว ถึงว่าระยะมอท่า ไอ้แว่นมาข้างไหนแล้ววะ
ตรงไหน
ไม่ถึงว่ะ400 เมตรไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ความเกิดมันเกิด
มันวนขึ้นบนไปแล้วไอ้เหี้ยตีดอมนั่งสามอะ
รถรับหนึ่ง
เล่นได้อยู่หลุมหน้านะเล่นได้ พิงได้
โอ้เครื่องไม่กระตุกเนี่ย
กลุ่มเขียวจะหมดเหรอ
ตรงเขียวจะหมดนั่นแหละปัญหา
มันเหลืออยู่60อ่ะ
อืม
อ๋อพอใช้
ขอบคุณหัวใจสายส้มจากน้องพ่อครับ
มันโดนได้ไงวะ
แค่รอบนี้มีใครบ้างครับยังบอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
ขับร้านเรือมันอยู่นอกกรง
บ้านไปเทียมกันนี่ใครชนะวะ บง เล่นฝั่งนี้ได้บ้านต้องออก เล่นหน้าพี่เวฟได้ เปิดในเมืองชิบหายหน้าพี่เวฟ
หน้ากูต้องได้ขวา
มอท่ายิงมอท่า
ในเมืองขับออกเอ้ยในบ้านซ้ายขับออกคันเมื่อกี้
หน้ากูไม่
ขึ้นรถอะ
ถ้าตรงกูไม่ได้บ้านขวาเล่นยากถ้าเนินขวา เกิดเนินขวาตรงกลาง
ไอ้ที่ลมเข้าตาที่แสบตาว่ะ
เว้ยไกลกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ ต้องขยับไปอีกวะมอท่าไม่ถึง
ไอ้ที่แสบตาใช่ไหมคนดู ตาแห้งหมดแล้ว
ถ้าซีซีคือตี้ริมตี้ในเมือง โอซีจี
มามอท่ากูถึงละ
โทนี่เดี๋ยวกูไปเล่นขวาด้วยนะ แต่กระสุนกูจะหมดแล้วบอกตรงๆเลย
โดดจริงๆว่ะ มันโดด
ตายเลยตายเลย
สวยโอ้เชี่ยโทนี่มึง นักคกเหรอเนี่ย
กูว่าหมอท่ากูมาว่ะรอเข้าแข่งเลย
เฮ้ยบ้านบอกกัน
โทนี่ตายตรงไหนโทนี่
กูยิงตายริมเลตรงนี้มาร์คเหลือง
ตี้ในเมืองน็อกตัวนึง
แต่มันมีคนเนตมานะเว้ยแว่นตรงข้ามอ่ะ
เอองั้นกูไม่ได้เหี้ย
ระวังแล้วลำเก็บศพอ่ะ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
ในเมืองมีเหลืออีกสองตี้
มันอยู่โกดังอ่ะอีกที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ขอกูแตกละ
ต้องขอให้วงออกเมืองว่ะ โอ้ยเชี่ยหลุมสงครามแม่งชิลสุดเลยเชี่ยวงเฮียก็ไม่รู้เนี่ย
ต่อกูแตกยานะไม่มี
ยาน้ำมีให้2-1
กูมีโคแบ่งให้
น้ำมันก็จะหมด
มีน้ำมันให้เหมือนกัน เอาใส่จียิงใน
เอายาวะ
ยังบวกกันไม่เอายาไม่เอา
เมือง ไม่ใช่
บวกกันอยู่
บวกกันเนาะ
เฮงเอาน้ำมันไหมพี่หน่อยเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวไปให้ ดอกมาให้คืนนะ รอเอา
มีระดับอยู่ตรงเนี้ย
ดอกไปละ
จบได้ปะ
ตายได้แน่ๆอ่ะ
ถ้าหลุมทหารไม่มีเก็บได้ในเมืองยิงกันอยู่
ในเมืองแม่งไฟกันเหมือนฝั่งเนี้ย
พวกเดียวอยู่ละ
ซ้ายมีคนขับรถมาเล่น
เว็บ
ไฟกันไอเอ็กเอ็กท็อปกับซัมเมอร์เนี่ย ก็วะ
เฮ้ยกูจะเอาอันนี้มา เดี๋ยวไปเก็บไว้ดับ
โอ้โห
จอดซ้ายเต็มเลย
กูหิวจัด
คุณล้าน
เอ็มสามกู
เฮ้ยบ้านอยู่ตรงเฮ้ยอะ กูหล่นเลยรอ ไอ้เหี้ยอยู่บ้านสองชั้นพี่ติดวง
ลงในโทรติดลง
ขับมาเล่น
ซ้ายขับมาไอ้โท
ไปอยู่
ไปเหยียบ ยิบไม่เหยียบโดนไอ้เหี้ย
หัวแตก หัวแตกสองหัวไอ้เหี้ยสองนัดเดียว
สวย
เออ
ซ้ายคนละตัวเนี่ยไอ้เหี้ยคนละตัวกับบ้านเนี่ย ไอ้เหี้ยบ้านติดวงนิดนึงเหรอวะไอ้สติด ไม่เห็น สวยมาก
อยู่ไหนกันบ้างวะกูจะเอามอท่ายิงให้หมดเลยในสโมกเนี่ย
ไม่ตาย
อยู่ข้างหน้ามึงอะข้างหน้ามึงใกล้ๆเนี่ย
ตรงสโมกไหนตรงสโมก
มอไอ้สโมกนี่มีคนปะ
มีหมดเลยมีหมดเล่ยมีหมดเลย
นี สโมกนี้สโมกนี้สโมกนี้
เก็บก่อนไอ้เหี้ยมองไม่เห็นวะ
เมื่อกี้ขับออก มีคนขับ buggy ออกไป
ต้องตั้งสูงๆหน่อย
ขับมา อยู่ตรงนี้เลย
ในเมืองยิงคนนี้
อุ้ย
งานไปก้าวคอมเพลนที่บอกแล้ว
สมองให้สมองปั๊มยาไป
ยังไม่ช่วยพี่เล่นไหน
กำลังไป บ้านออกแล้วตัวค้ำอะ
ออกแล้วออกแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหลืออีกตีหนึ่ง
ไป
เดี๋ยวตีหลุมทหาร
เก็บของนะ
กูก็ตก
เฮียครับค้างเลย
อยากได้กระสุนวะ
มันโดนหลุมทหารยิงน็อกมานะ เรื่องนี้
ศพหน้าได้คนนี้
ศพนี้หมดแล้วเหรอ
มีศพบักกี้อีกเหรอ ศพไหนไม่มีสุดเลย
เอาศพมาเกียร์
เจอมึงกับศพกับกี้กูอะ หรือมันหาเข้าออกซ้ายคันนึง
มันขับวนไปซ้ายอยู่อะ โอ้โหไอ้เหี้ยเล่นปืนส้มอ่ะไอ้เหี้ยเป็นเอเคไอ้เหี้ยเนี่ย
กูวิ่งซ้ายได้นะเว้ยอยู่ในวงกันยัง
เฮ้ย มันอยู่ไอ้เหี้ยอยู่ฟารักอยู่ฟารัก
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายแว่นอยู่ซ้ายตัวนึง
อยู่ฟารักอยู่ฟารักตัวนึง
ซ้ายก็ตัวนึง
หาไม่เจอว่ะตรงพารักอ่ะ
ไม่เห็นนะทางขวารักอะ
ใช่เหรอมันไม่มีมุมอื่นยิงกูได้แล้วนะเดี๋ยว
เออไม่มี
หรือเพราะเราไม่ได้ออกล่า
ไอ้คนนี้ซ้ายขับวน
ยางกูแตกแล้วแต่ว่ารถจี๊ปมันแท้
มันขับวนซ้ายอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้
รถที่มันใช้ได้ปะ
รถกูก็ไม่เหลือแล้วนะ
บักกี้มันใช้ได้มันอ่ะคันนี้เอายางต่างแต่ ไม่ชัวร์นะ
กูได้กระสุนมา
เก็บบักกี้ระวังด้วยโทนี่มันอยู่ ข้างบน
ใช้ได้แล้ว
ในมือน้ององค์ อย่าน้ำไม่มีด้วยไอสัตว์จุ่มวงอีก
ในเมืองยิงกู
ต้องให้พิงขวาป่ะเนี่ย
พิงขวาเปิดซ้าย
เอาไม่เอาจริงๆอ่ะมึงอยากเล่นง่ายมึงต้องตีสายไป
มึงต้องตีหลุม
ต้องเอามอท่ายิงอ่ะ
ตีได้
โอ้ยางกูจะแตก
ซ้ำได้อะ
โอ้โอ้
มาดิไม่เคยเกมมายิงใครตายเลย
น้องน้องน้องมาดิมาดิคนนี้คนนี้คนนี้
น้อง
ยางกูแตกยางกูแตก
เออมาดิ
อ่ะ
ตะกัวดาวเทียตามไป
อ่ะ
หลุมไกลนะน้องก็ เฮ้ย
เอาเชียแล้วยังไงไปกันสองคนเอาปะ
ไปไปเลยไปเลย ไปเลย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 
ซ้ายสุดได้มีตัวหนึ่งนะเอามาเคลียร์ซ้ายได้เคลียร์ซ้ายได้เปรียบ
ไปสมัครเป็น BNK ดีกว่า
สโมกหน้าเนินเหรอ เฮียกระสุนน้ำมันหมด
สองตัวนะขวามือ
คุณเห็นนะ
เออผมเนี่ยอยู่
ไม่เอาอ่ะถ้าพี่สมัคร
ไม่หลุมขวาตัว
อยู่หลุมนั่นแหละอยู่หลุมนั่นแหละ
ใกล้ตัวนึงเว็บใกล้ตัวนึง
แล้วก็ถอยไปหลุมขวาลึกที่กูขับหม่งลงไปอ่ะ
รถดิ้งรถดิ้ง
มึงไปข้างหลังมึง
เฮ้ยหลังกู
โอเคอ่ะ
หลังเว็บหลังหลัง
ลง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 
I need attachments.
น้องน้องน้อง
สวย
น้องหมดหมด
สวย <laughs> โอ้ยเหี้ยคิวกูไม่พออยู่ดี หมดได้เลย33คนไทยมั้ง ไม่รู้ว่าคนใดแหละที่เป็นคน ไม่ใช่คนไทยแล้วไอ้เหี้ยน่าเหลือบาง น็อกอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ
สวยแล้วไม่หลุมให้กูกูมีมอท่าชิว
มันเล่นได้แค่ข้างนอกแล้วก็หน้าบ้านอะวงหน้าวงเราติดเยอะกว่า
กูขอ ไปเล่น
เอ้ยหมูหยองมั่นใจนะ มั่นใจเล่นเลยโอเค เชื่อใจเชื่อใจ
อยู่บ้านอ่ะอยู่เนินบ้าน เอาสุด
ช่วยเล่นได้นะบอก
อยู่กำแพงบ้านเดี๋ยว
แล้วมันไม่เคยมา
ยิงไปยิงไป
ตรงนี้ติดวง ตัวนี้กูเล่นกับมึงมุมมีอุ้มมึงเหมือนกูบาดอะ
น่าอยู่ในห้องน้ำไม่ก็อยู่
หน้าบ้านอะอยู่หน้าบ้านในห้องน้ำได้แค่นั้นอะ
ที่ หลังคาโดดลงแล้วอยู่หน้าห้องน้ำ
ตัวนี้คำได้ปะ
วิ่งมาเนินกู
กูอาจจะเล่นพี่เว็บ
วิ่งมาเนินกู อยู่หน้าเนินกูตัวนึง
มันนอกวงวะพี่เว็บข่มขำจากต้นไม้ดีกว่าปะถ้างั้นอะ
เออเล่นไปเลยเล่นไปเลย โอ้ยกลัวเหี้ย อยู่ในห้องน้ำตัวหนึ่งแล้วก็เทเลือดเทในห้องน้ำตัว โอ้ห่วยหมา หลังคาเหรอไอ้เหี้ยผมมองไม่เห็นแล้ว มันชุบกัน
มันชุบกันได้เท่านี้
เหี้ย
มันก็เลยห้าลูก
แม่งแสงจอมัน drop ด้วยมันมองไม่เห็น
มันไม่ติดวงอ่ะ
มาให้กูได้ป่ะแถวหลังเลยน่ะ
มากูโทรมาส้มมาส้ม
จะวิ่งกลับมั้งนะ
เฮ้ยติดต้นไม้
วิ่งเอารถ หลังคูเป้ไอ้หลัง
โทรมาบักกี้กูตัวนึง
เมื่อกี้ตัวนึง
มาดิ
เอาไก่เอาไก่น้องเอาไก่
มากูแว่น
เป็นระเบิดเหรอ
มาดิ
วิ่งหิน โอ้ยเชี่ยรอด
ลองหินลองหินมาร์คไปโทรยิงได้
หลังหินนี้หลังหินนี้
ซ้ายวิ่งตัว
ซ้ายวิ่งตัว
เสือแห้ง ซ้ายมีตัวนึง
สวย
โอ้โหเต็มกระบาลแต่ซ้าย
อ๋อ
เหลือบนเนินเหลือบนเนิน
หน่อย
บนเนินซ้ายคนนี้
ผมสมบูรณ์วะ อุ้ย
รอดปะ
หายละ
เราแบบกูกำลังตั้งวอท่าเลยสัตว์ วัดเลยก็ได้แม่นหนึ่งหนึ่ง
ข้ามมาดีกว่า
มีชุบยากชุบยาก
มันไม่หนึ่งหนึ่งมันชุบได้มันชุบได้
แม่จะ
เอ่อ ผ่านไปมึงรอยิงมันแล้วกันถ้ามันโผล่กูอะโผล่ซ้ำกูมันยิงอะ
มันไม่โทรคามจะตาย เฮ้ย โมเขาละ
มันเหลือในหนึ่งใช่ปะ
ใช่
ให้กูคานรอปะล่ะ
มันชุบกันอยู่
ไม่ต้อง
ไม่มันชุบกัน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 ได้เถอะ
ต้นไม้ได้ปะเป็น
ลงไม้เลยโถ
เดี๋ยว โทรมาถึง
เอาไปลงนะ
กูดูให้อยู่
กูบ้าหลักอยู่บ้าหลักอยู่ต้องรีบต้องรีบ
ไม่ถึง เนี่ยแต่ดูหน้าต้องไปต้นไม้ก็ตาให้
ตัวใกล้ดึงแล้วเจ็บแล้ว
กูมีไฟกูมีกูมีเน็ต
น้องน้อง
แต่แว่นกูมีเน็ต
เดี๋ยว
ตัว
ต้นไม้ใกล้
ต้นไม้ต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้
ใกล้ตัวใกล้ กูปาไฟให้
โอ้
หวยแล้ ว
We're the best.
โอ้ย
ยิงตัวแรง
ใช้ได้อยู่นี่ว่า
เฮียเอ้ย
ปืนพกกูใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้ใช้ได้ตึงตึงตึงใช้ได้เลยใช้ได้เลย